พี่น้องที่รักและแฟนเพลงที่เคารพ ผมยิ่งยงยอดบัวงามขอกราบ สวัสดีบรรดาพี่น้องแฟนเพลงเขตอ้อมใหญ่และพี่น้องแฟนเพลงเขตใกล้เคียงที่เคารพทุกท่าน วันนี้ยิ่งยงยอดบัวงามรู้สึกอบอุ่น และก็ดีใจที่บรรดาพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านให้การต้อนรับ ด้วยการปรบมือ และรอยยิ้มที่แสนหวานจากพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านมอบให้เป็นมิตรที่ดีในวันนี้ ผมยิ่งยงยอดบัวงามมาในวันนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะมาตอบสนอง พระคุณน้ำใจของบรรดาพี่น้องแฟนเพลง นอกจากการแสดงบนเวทีและร้องเพลงให้ฟังทุกๆบทเพลงที่ท่านอยากจะฟังกัน บังเอิญวันนี้ถ้าหากว่า มีสิ่งหนึ่งประการในตัวผม ไม่ว่าจะเป็นการพูดการร้องการแสดงบนเวทีนั้นอาจจะมีบางสิ่งหรืออาจจะมีบางส่วนขาดตกบกพร่องไป สิบนิ้วของยิ่งยงยอดบัวงามต้องขอกราบประทานอภัยไว้นะ ที่นี้ด้วยกันแล้วกัน จะอย่างไรก็แล้วแต่ผมใคร่ขอฝากชื่อยิ่งยงยอดบัวงามเอาไว้ในความทรงจำ เอาไว้ในความอุปการะของบรรดาพี่น้องแฟนเพลงตลอดไปด้วย ถึงแม้ว่าสีห้องหัวใจของท่านนั้นจะเคยบรรจุอัดแน่นไปด้วยนักร้องรุ่นพี่ๆรูปหล่อๆเสียงดีๆก็ตามที แต่หวังเหลือเกินว่าพี่น้องแฟนเพลงเขตอ้อมใหญ่ คงจะให้ความรักให้ความเมตตากับยิ่งยงยอดบัวงามคนนี้ตราบนานแสนนาน และหวังว่าโอกาสหน้าครั้งต่อไป ถ้าหากว่าผมได้มีโอกาสนำพาชาวคณะแวะเวียนมารับใช้ใกล้ๆบ้านท่านอีกคงจะได้รับแรงใจเหมือนกับครั้งนี้ จงคิดว่ายิ่งยงยอดบัวงามนั้น เปรียบเสมือนลูกในบ้านเป็นหลานในเรือนแหละเป็นเพื่อนของท่านผู้ชมอีกสักคนหนึ่งก็แล้วกันขอกราบขอบพระคุณมากครับผม